บทนำสั้น Z400RS คืออะไร ภาพรวม Kawasaki Z400RS ถูกนำเสนอในแนวคิดว่าเป็น โมเดิร์นคลาสสิก หรือ Neo Retro คือการผสมผสานรูปลักษณ์ย้อนยุคของรถ Z Series สมัยก่อนเข้ากับเทคโนโลยี แพลตฟอร์มสมัยใหม่ของคาวาซากิผลงานนี้ตั้งใจเจาะตลาดคนรักรถแนวย้อนยุคที่ต้องการรูปลักษณ์คลาสสิกแต่ยังคงได้สมรรถนะร่วมสมัย โดยมีข่าวว่า Z400RS จะใช้พื้นฐาน เครื่องยนต์เดียวกันกับตระกูลสปอร์ตขนาด 400 cc ของคาวาซากิ เช่น ZXCR ZXCR ABS ซึ่งหมายถึง เครื่องยนต์ Inline 4 INLINE ขนาดประมาณ 399 cc ในบางรายงาน หากเป็นจริงจะเป็นจุดเด่นสำคัญเมื่อเทียบกับ Z400 ปัจจุบันที่เป็นคู่สูบนอนหรือคู่สูบแบบอื่น ซึ่งทำให้ตัว Z400RS น่าสนใจทั้งด้านเสียงรอบเครื่องและลักษณะการขับขี่ จุดยืนทางการตลาดและกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มคนรักรถคลาสสิกที่อยากได้รูปลักษณ์ย้อนยุคแต่ไม่อยากแลกกับสมรรถนะต่ำ นักขี่ที่ชื่นชอบ ความสนุกในรอบสูง ของเครื่องยนต์4สูบ ช่วงรอบสูงตอบสนองดีเหมาะกับคนที่อยากได้ประสบการณ์สปอร์ตแต่ในตัวถังนั่งสบายแบบ naked ก็ดอ roadster ผู้ซื้อในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และญี่ปุ่นซึ่งนิยมรอเรือถอถุง 400 cc เนื่องจากกฎหมาย ใบขับขี่และนิสัยการใช้รถในเมือง ผู้เริ่มต้นที่อยากก้าวข้ามจากรถ 250-300 cc มาเป็นขนาด 400 โดยยังได้รถทรงคลาสสิกที่ใช้งานง่าย การวางตำแหน่งนี้ได้แรงหนุนจากแนวโน้มการกลับมาของโมเดล 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร INLINE ในตลาดญี่ปุ่นและเอเชีย อีกทั้งคาวาซากิเองก็มีลาย Z Series ที่ประสบความสำเร็จเช่น Z650RS Z900RS การออกแบบ Design and Styling รูปลักษณ์ภายนอก แนวเรโทรโมเดล ไฟหน้าแบบกลมคลาสสิก อาจเป็น LED ในกรอบกลม แฟริงลดลงเน้นถังเชื้อเพลิงทรงคลาสสิก บังโคลนหลังแบบสั้นเบาะนั่งเรียบต่อเนื่องเหมือนรุ่น Z650RS Z900RS แต่ปรับสเกลให้เข้ากับเฟรม 400 cc หน้าปัด คาดว่าจะเป็นแบบทวิภาค อนาล็อกบวกดิจิทัล หรือจอ TFT ขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่มีฟังก์ชันสมัยใหม่ ข้อมูลรอบเครื่อง มาตรวัดความเร็ว โหมดการขับขี่ โครงสร้าง เฟรมแบบสปอร์ตน้ำหนักเบาปรับเซตเพื่อความคล่องตัวในเมืองและความนิ่งเมื่อเร็วขึ้น ยางและล้อขนาดที่รองรับทั้งการขี่ในเมืองและออกทริปสั้นๆ เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน คาดการณ์รายงาน เครื่องยนต์ที่ถูกพูดถึงบ่อย INLINE 4 399 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งมาจากแพลตฟอร์มเดียวกับ Ninja ZXCR หรือการพัฒนาต่อยอดจากตระกูล 4 สูบขนาดเล็กของคาวาซากิ ข้อดีของเครื่อง 4 สูบ รอบจัดได้สูงเสียงเป็นเอกลักษณ์การตอบสนองคันเร่งฉับไวความรู้สึกสปอร์ตที่แตกต่างจาก twin cylinder ระบบส่งกำลัง เกียร์ 6 สปีด คอลัชแบบ slipper clutch คาดว่าจะให้มาเพื่อความปลอดภัยเมื่อดาวเกียร์แรงๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ คาดว่าจะมี ABS เป็นมาตรฐาน โหมดขับขี่ อาจมี 2-3 โหมด Traction Control ในบางรุ่นพิเศษ รายละเอียดแน่นอนต้องอ้างอิงสเปคทางการเมื่อคาวาซากิประกาศ เฟรมช่วงล่างและเบรก เฟรม คาดเป็นเฟรมที่ใกล้เคียงกับ ZXCR หรือถูกปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับสไตล์นีโอคลาสสิก มุ่งความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความมั่นคง ช่วงล่าง โช้คหน้าแบบ telescopic ขนาดที่เหมาะสม โช้คหลัง unit ปรับระดับได้ หากเป็นรุ่นสูงอาจใส่โช้คหลังแบบ monoshock พร้อมซับแทง เบรก ดิสคู่ด้านหน้า หรือดิสเดี่ยวขึ้นอยู่กับการออกแบบ พร้อม ABS คาดว่าจะให้ประสิทธิภาพเพียงพอสำหรับระดับ 400 ซีซี โดยคาวาซากิมักให้การเซตเบรกมาดีสำหรับรถสายสปอร์ตและ naked ฟีเจอร์เด่นที่คาดว่าจะมี การออกแบบนีโอคลาสสิกเน้นรายละเอียดเหล็ก โครเมียมบางจุด เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นไฟ LED ระบบ ABS ท่อไอเสียปรับจูนให้ได้เสียงเร้าใจ ตัวเลือกออปชั่น Accessory เช่นพักเท้าแบบย้อนยุค กระเป๋าข้าง แฮนด์บาร์แบบคลาสสิก ชิลหน้าเล็กๆสำหรับสาย touring แบบ one day ไทยรบ เวอร์ชั่นพิเศษ คาวาซากิมักทำรุ่นพิเศษสี กราฟิกย้อนยุค มีโอกาสสูงที่จะมีรุ่น Limited Edition ตามมา ราคาและการวางจำหน่าย ประมาณการ แหล่งวิเคราะห์คาดการณ์ราคาที่แตกต่างตามภูมิภาค ข้อมูลบางแห่งชี้ว่า Z400RS จะตั้งราคา ค่อนข้างแข่งขัน เมื่อเทียบกับ ZXCR และน่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เป็นมิตรกับผู้ซื้อที่ต้องการสไตล์คลาสสิกพร้อมสมรรถนะสี่สูบ อย่างไรก็ดีราคาขายจริงในประเทศไทยขึ้นกับตัวแทนจำหน่าย KawasakiThailand และภาษีนำเข้า ภาษีท้องถิ่น คุณสามารถเช็คราคาและรายการรถคาวาซากิปัจจุบันในไทยได้จากหน้า Price List ของ KawasakiThailand เพื่อดูแนวทางการตั้งราคาและรุ่นอื่นๆ เช่น Z650RS Z900 รูปี ซึ่งจะช่วยคาดการณ์ระดับราคาได้เบื้องต้น การเปรียบเทียบกับรุ่นใกล้เคียง Kawasaki Z400 รุ่นปัจจุบัน หาก Z400RS ใช้แพลตฟอร์ม4สูบจะให้ลักษณะการขี่และบุคลิกที่ต่างจาก Z400 รุ่นคู่สูบอย่างชัดเจน Z400RS จะเน้น High Rev คลาสสิก ขณะที่ Z400 เดิมเน้นความคุ้มค่าและใช้งานประจำวัน ZXCR ZXCR จะเป็นรุ่น fairing สปอร์ตเต็มรูปแบบ ส่วน Z400RS จะให้ความสบายและท่าทางการขี่ที่สบายกว่า แต่ได้เครื่องยนต์ พลังที่ใกล้เคียงกัน ข้อดีข้อเสียที่คาดว่าจะพบ ข้อสรุปจากข่าวและวิเคราะห์ ข้อดี เสียงและบุคลิกของเครื่องยนต์สี่สูบ ให้ความรู้สึกพิเศษสำหรับคนชอบเครื่องรอบสูง รูปทรงย้อนยุคที่ยังดูร่วมสมัย เหมาะกับผู้ที่อยากได้สไตล์คลาสสิกโดยไม่ต้องแลกกับเทคโนโลยีล้าสมัย ตัวรถน่าจะมีความคล่องตัวเหมาะกับการใช้งานในเมืองและทริปสั้น ข้อจำกัด ความกังวล ราคาที่อาจสูงกว่ารอเรือถอถุง 400 cc แบบคู่สูบทั่วไป ถ้าใส่เครื่อง4สูบต้นทุนการผลิตและราคาขายอาจสูงขึ้น ความพร้อมจำหน่ายในบางตลาดอาจช้า บางรายงานชี้ว่าอาจจำกัดตลาดญี่ปุ่น เอเชียก่อน และเรื่องมาตรฐานไอเสีย ยูโร 5 อาจเป็นตัวกำหนดตลาดที่วางจำหน่าย คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจซื้อ ก่อนซื้อจริง 1. รอสเปคทางการจากคาวาซากิประเทศไทยหรือโชว์รูมท้องถิ่น เพราะรุ่นย่อยออปชั่นและราคาอาจแตกต่างตามตลาด 2. ทดลองขี่ Test Ride เพื่อให้แน่ใจว่าพลังเครื่อง ช่วงล่าง ท่านั่งเข้ากับสไตล์การขี่ของคุณ 3. เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ราคา OTR ค่าจดทะเบียน ประกันภัย ค่าบำรุงรักษา เพราะเครื่องสี่สูบบางครั้งอาจมีต้นทุนบำรุงรักษาสูงกว่าคู่สูบ 4. ตรวจสอบเงื่อนไขการรับประกันและเครือข่ายศูนย์บริการในพื้นที่ สำคัญหากต้องการใช้รถระยะยาว สรุปภาพรวม Summary Kawasaki Z400RS เป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ขับขี่และสื่อมวลชน เนื่องจากเป็นการผสมผสานระหว่าง จิตวิญญาณของโมเดล Z ยุคเก่า กับเทคโนโลยียุคปัจจุบัน หากคาวาซากิเปิดตัวจริงและใช้เครื่องยนต์ Inline 4 ขนาดประมาณ 399 ซีซี ตามรายงานและการคาดการณ์ Z400RS จะกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรูปลักษณ์คลาสสิกพร้อมความสนุกในการขี่ระดับสปอร์ต อย่างไรก็ตามโปรดจับตาการประกาศสเปคและราคาทางการจากคาวาซากิประเทศไทยก่อนตัดสินใจซื้อ เพราะรายละเอียดสุดท้ายอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภูมิภาคและมาตรฐานไอเสีย กฎหมายท้องถิ่น